เปิดโลกออนไลน์ ตอนที่สอง แปด ผลไม้ต้านมะเร็งเต้านม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เปิดโลกออนไลน์จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ แปด ผลไม้ต้านมะเร็งเต้านมกันค่ะ มะเร็งเต้านมเป็นโรคร้ายแรงที่เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง และแม้ว่าความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมจะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารเป็นส่วนใหญ่ แต่รู้ไหมคะว่าเรายังมี แปด ผลไม้ต้านมะเร็งเต้านมอยู่บนโลกใบนี้ด้วย ไปชมกันเลยค่ะว่ามีผลไม้อะไรกันบ้าง หนึ่ง ทับทิม งานวิจัยทางการแพทย์สหรัฐอเมริกาพบว่า น้ำทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง และยังมีไฟโตนิวเทรียน รวมถึงกรดเอลาจิกที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ และยับยั้งการขยายตัวของเซลล์ผิดปกติ ซึ่งอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งผิวหนัง มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากนี้ สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา ยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่า สารเอลาจิกในทับทิม สามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงได้อีกด้วยค่ะ สอง ส้ม และผลไม้ตระกูลส้ม ผลการศึกษาของ Texas เอ แอนด์ เอ็ม University เผยว่า นอกจากส้มจะเปลี่ยนไปด้วยวิตามินซีแล้ว ในส้มและผลไม้ตระกูลส้ม ยังมีคุณสมบัติต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับโรคมะเร็งเต้านม เนื่องจากมีสารแคโรทีนอยด์ค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ สาม มะละกอ มะละกอจะเป็นผลไม้สีส้มที่อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก มีคุณสมบัติบำรุงสายตา และช่วยต้านมะเร็งได้ ยืนยันจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยฟลอริดา ที่พบว่าคุณค่าทางโภชนาการของมะละกอ มีฤทธิ์ป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอก หรือเซลล์ผิดปกติที่มีแนวโน้มจะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง และยับยั้งได้ทั้งเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ และมะเร็งตับอ่อนเลยทีเดียวค่ะ สี่ แอปเปิ้ล ผลการศึกษาจาก University of California ร่วมกับ J E S Prevention Center พบว่าหากกินแอปเปิลได้วันละหนึ่งลูก จะช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมได้ค่อนข้างมาก เนื่องจากแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง รวมทั้งฟลาโวนอยด์ ไฟเบอร์ และสารอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งอีกนับไม่ถ้วน แต่ทั้งนี้ก็ต้องกินแอปเปิลแบบไม่ปอกเปลือกนะคะ เพราะความเด็ดดวงของแอปเปิลที่ว่ามาทั้งหมดนี้ก็ซ่อนอยู่ในเปลือกของแอปเปิลนี่เองค่ะ ห้า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ชนิดนี้อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่มีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็งร้าย โดยผลการวิจัยพบว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ มีสารพฤกษเคมี จำพวกแอนโทไซยานินสูง ซึ่งช่วยชะลอการเกิดเซลล์มะเร็ง และลดเซลล์มะเร็งเต้านม ในหนูทดลองได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหนูทดลองที่ไม่ได้กินบลูเบอร์รี่เป็นประจำ หก พลัมและลูกพีช นักวิจัยจาก Texas เอ แอนด์ เอ็ม University พบว่าลูกพีชและพลัมมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง พอๆกับซูเปอร์ฟู้ดอย่างบลูเบอร์รี่เลยทีเดียว อีกทั้งยังมีโพลีฟีนอลซึ่งช่วยปราบเซลล์มะเร็งเต้านมได้อีกต่างหากค่ะ เจ็ด มันเทศ มันเทศก็เป็นผลไม้สีส้มอีกชนิดหนึ่ง ที่นอกจากจะมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เบต้าแคโรทีน ไฟเบอร์ วิตามินอี วิตามินซี ไรโบฟลาวิน โพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดคาเฟอิกแล้ว The International Potato Center ก็เผยมาว่า ในมันเทศหรือมันหวานยังเปี่ยมไปด้วยกรดคาเฟโออิควินิก ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมด้วย แต่ทั้งนี้สาวๆ ก็อย่าเผลอกินมันเทศแบบจัดหนักเกินไปนะคะ เพราะอย่าลืมว่ามันเทศเป็นพืชหัวที่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่เยอะ ดังนั้นหากไม่อยากอ้วนก็พยายามอย่ากินเป็นของว่างมื้อดึกก็แล้วกันค่ะ แปด มังคุด ศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบว่าสารสกัดจากมังคุด ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวชนิด ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยกำจัดและป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งเกือบทุกชนิดได้ ไม่เว้นแต่มะเร็งเต้านม อีกทั้งเซลล์เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ยังเป็นสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง สามารถช่วยป้องกันโรคได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการปกป้องเซลล์ในร่างกายไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งร้ายค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม ควรจะได้ความรู้และข้อคิดดีๆกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ผลไม้ต้านมะเร็งเต้านมทั้งแปดชนิดนี้ เป็นเพียงตัวช่วยป้องกันโรคร้ายได้อีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่จะการันตีได้ว่าเราจะไม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ก็คือการดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้ดีในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินของเราค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารประเภททอด ย่างเกรียม อาหารที่มีไขมันสูง และอาหารแปรรูปต่างๆ ที่อาจเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งในร่างกายเราได้ นอกจากนี้ถ้ามันออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเปิดโลกออนไลน์จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ